สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมา <coughs> ตะลุยห้องลีกกันนะครับในแผนที่หัตถ์เทพนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นแผนที่หัตถ์เทพไงนะครับ ก็เซตที่ผมจะเล่นนะครับ ขอเป็นเซียร่าแล้วกันเนาะนะครับเซียร่าเนี่ยก็จะ มีจี้ติดตัวก็คือซื้อต่อในแถวเดียวกันโอกาส 30% นะครับ ส่วน skill ก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบ 33% และถ้าไม่ออกมันก็เพิ่มทีละ 3% จนกว่าจะออกนะครับ เซตที่ผมจะเล่นนะครับ จี้ที่ผมใส่นะก็จะเป็น หมวก speed นะครับ กล่องบินนะครับ หมีนะครับหมีที่ถูกปลุกแล้วก็โล่ GM นะครับ ที่จริงที่ผมต้องใส่หมีนาน่ามาเพราะว่าผมยังไม่มีออฟน้ำหอมนะเพราะว่าตัวหมีเนี่ยผมมีออฟน้ำหอมไงอย่างน้อยผมว่าใส่หมีก็ดีนะเพราะว่าเอาไว้เพิ่มค่าผ่านทางแบบ อย่างเมืองมันไม่แพงอย่างเงี้ยแต่เราสามารถแบบเพิ่มค่าผ่านทางได้อะนะครับโดยเฉพาะถ้าหลังตาที่6เนี่ย รู้สึกมันน่าจะเพิ่มเป็น 60% เนาะเท่าที่ผมทราบมาเพราะว่าหลังจาก turn 6เนี่ยมันจะเพิ่มค่าผ่านทางให้น่าจะ60หรือ70เนี่ยแหละสำหรับตุ๊กตาหมีนาน่าที่ถูกปลุกนะครับ ก็เซตผมไม่รู้ว่าจะชนะเขาหรือเปล่านะและไอ้ที่ผมกลัวที่สุดคือกลัวเจอตัวใหม่ด้วยครับตัว เทพโอดินมั้วะ เดี๋ยวขอดู ชื่อแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับเทพโอดินผมกลัวที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่โหดโหดอยู่นะตัวเนี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันสัก2ตาแล้วกันเนาะสำหรับแผนที่หัตถ์เทพซึ่งแผนที่หัตถ์เทพเนี่ยผมไม่ค่อยชอบตรงที่คือ มันสามารถยกเมืองได้อ่ะพอยกเมืองปุ๊บ เรายิ่งไปเจอสายแบบที่มีฟองสบู่เงี้ยมันก็ลำบากนะครับ ก็สู้ตายแล้วนะครับอย่างน้อยชนะสักตาหนึ่งก็ยังดีนะครับ อ่ะวันนี้แผนที่หัตถ์เทพก็ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ลงคลิปตะลุยห้อง ไอ้นี่นานละเดี๋ยวผมจะมา เล่นเลยแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะสุ่มนางฟ้าก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะได้แล้วครับ ตอนนี้เวลาห้องลีกเหลืออีก26นาทีนะใกล้หมดแล้วเพราะว่าผมถ่ายตอน เนี่ยครับ บ่ายโมง33 นาทีของวันที่2 กุมภาพันธ์นะครับ อ่ะพร้อมแล้วลุยเลยครับสู้ตาย ถ้าเจอไก่ก็โชคดีไปเนาะผมไม่อยากเจอคนโหดๆเลยอ่ะมันสู้ไม่ไหวอ่ะนะครับ อ่ะมาแล้วครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอ้เจอโจรออฟอาร์คแบบธรรมดาเนาะ
ตาฉันแล้ว
โอ้จี้เขาก็ไม่ค่อยโหดนะ อ่ะอย่างน้อยก็เจอไก่แล้วครับ
Double 10
อย่างน้อยก็โชคดีละ มาแปนออกครับ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เอา12แล้วนะครับ
9
โอ้หมวกไม่ออกครับ
เสี่ยงดวง
มาตาเขาละ
Double
นั่นมากระโดดแล้วครับ
เจ๋งอะ
โอ้โหมีการ์ดดำ
9
ไอตัวเนี่ยเข็มฉีดยามันเป็นการ์ดดำไง
ยกตาฉันแล้ว
ไปตัดเมืองเขาหรือว่าจะเอาเมืองท่องเที่ยวดี เอาเมืองท่องเที่ยวก่อนดีกว่าครับ
5
อ่ะหมวกออกนะครับ กันก่อก่อน
Double 10
โอ้เขาเบิ้ลดีว่ะ โอ้โห
Double 8
เบิ้ลรัวๆเลยครับ เขาใช้ลูกเต๋าไข่มุกนะครับ
Double 6
ไปเลย
ตาฉันแล้ว
ติดกอบ่อยมากอ่ะเอา
7
ออก7นะครับเมื่อกี้ผมจะเอา6ไง ป้ายแดงไม่ออกเลยครับ
4
ลองเบิ้ล2แล้วกันเนาะ แต่ไม่เอาดีกว่าผมกลัวออก5ว่ะทอย2มันชอบออก5ไง
ตาฉันแล้ว
เอา
9
อ่ะได้2ก่อนแล้วครับ ป้ายแดงออกไหม ออกนะครับก็ซื้อต่อเขาเลย
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค 10 ตาฉันแล้ว 10
โอ้โหทอย9ออก10
ตาฉันแล้ว
ยังดีนะผมมีออฟไอ้นี่ไง5กับ7แล้วกัน
5
ลุ้นให้ป้ายแดงออกไง อ้าวออกนะครับผมมีสิทธิ์จบลายนะ
ยึดพื้นที่
อ่ะดูดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาจะแก้เกมยังไง
9 ตาฉันแล้ว
ลุ้น11แล้วนะครับบิน
Double
โอ้โหหมวกไม่ออกเลยครับ
10
โอ้โห ป้ายแดงออกรัวๆเลยครับ
ยึดพื้นที่ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหที อย่างเงี้ยมาออกบ่อย แต่พอไปเจอคนโหดๆนี่ไม่ค่อยออกเลยครับ ไอ้จี้ป้ายแดงเนี่ย จี้ป้ายแดงของเซียร่าเนี่ยนะครับ
8
โอ้โห เด้งมาเนี่ย
ไม่นะ
อ๋อ เขาไม่มีแลนด์มาร์ค
ยึดพื้นที่ ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อ ลืมไปเขาไม่มีแลนด์มาร์ค เพราะว่าโจนออฟอาร์คอ่ะ มันมีจี้ติดตัวคือจี้ไกด์ 50% ไง อ่ะ อย่างน้อยก็ถือว่าโชคดีนะ เจอไก่อ่ะนะครับ แต่ผมว่าตาต่อไปผมว่าต้องเจอคนโหดแน่อะ เพราะว่าระบบมันจะ random สุ่มไงว่าเราจะเจอใครอ่ะนะครับ อ่ะ ตาที่2ครับ ตาสุดท้ายเราเล่นกัน2ตาแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปรับไอ้นี่ก่อนเนาะ นี่ อันนี้เนี่ย โอ้รางวัลต่อไปต้องแข่งทีมอ่ะ เดี๋ยวหลังจากเล่นตานี้เดี๋ยวผมค่อยไปเล่นทีมแล้วนะครับ มาตาสุดท้ายครับ เราเล่นกัน2ตาพอเนาะนะครับ เล่น2ตา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอ้โห เจอจีฮีโร่ชุดว่ายน้ำ
ตาฉันแล้ว
โอ้ยจี้เขาโหดอยู่นะโหมีแปน มีไกด์ โอ้โห ครบ
Double 10ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่ออกครับ
Double 2
อ่ะ ยังดีแปนติด
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ยอมเบิ้ลดีไหม แล้วติดเกาะแล้วลุ้นให้ออฟออกเกาะออก เพราะว่าอย่างน้อยผมจะได้นั้นไง พี่ผมว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า
11
อ่ะ กันเกาะไว้ก่อนครับ ผมว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า
Double 6
กลัวออฟออกเกาะไม่ออกไง 80% น่ะ
10
เคยซวยสุดอ่ะ ไม่ออกอ่ะ นึกดูดิ 80% น่ะ
ได้ยกพื้นที่แล้ว 10
อ่ะ ป้ายแดงออกไหม ไม่ออกครับ
Double 12
เอาแล้วหมวกเขาออก โอ้หมวกเขาอัพไม่ตันนะน่ะยังออกอ่ะ เขามีแปนด้วยนะน่ะ
9
โอ้โหต้องตัดแล้วครับเขาได้เมืองคู่แล้ว
ตาฉันแล้ว
เอา4หรือ5นี่แหละ เขายังไม่มีแลนด์มาร์กไง
4 ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ
ปลายแดงออกไหม
ยึดพื้นที่
ไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห
Double 12
โหแต่หมวกเขาออกรัวเลยอ่ะ โอ้โหแปนออกแล้วครับ
สร้างแลนด์มาร์ค 6
โอ้โหเขาอุดแลนด์มาร์คเขามาอุดแลนด์มาร์คแล้ว
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้อันตรายแล้วนะเพราะเขามีแลนด์มาร์คแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราไปตกที่เดียวกับเขาอ่ะ ผมโดนไกด์เลยนะ
Double 8
ไม่งั้นผมโดนไกด์อ่ะ แปนออก เอานี่แล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 10 ตาฉันแล้ว
เอา5ดีไหมผมกลัวออก7วะ11แล้วนะครับ
4
ออก4ได้เกาะก็ยังดีครับ ตอนนี้ผมมี2เกาะแล้วนะ เขาจะมาอุด
10
ผมลุ้น10ดีกว่าครับลุ้น10
ตาฉันแล้วจากพระเจ้า
เอา10
Double 10 เลือกพื้นที่เป้าหมาย
โอ้ บินด่วน 2% ออก เฮ้ยผมอึ้งเลยครับ
9
เฮ้ย แม่ง 2% แม่งฟุกออกเฉยเลยอ่ะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ผ มใส่อัญมณีห้าเหลี่ยมบินด่วนไปไง
9
ปิดเกมไปครับ โอ้โหดวงดี
ฮ่าฮ่าฮ่า
ชนะคูณ5ไปครับ เฮ้ยผมอึ้งเลยนะ โอ้โหถือว่าเกมยังอวยเรานะ ไอ้บินด่วน 2% ออกอ่ะ นะเพราะว่า ผมไม่ได้ใส่จี้บินด่วนไปไงแต่ผมใส่อัญมณีบินด่วน 2% ไปไงโอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่า เกมมันก็อวยผมนะ2% ออกแต่ที่จริงมันไม่ได้ติดเฉพาะครั้งนี้นะที่ผ่านมาที่ผมเคยเล่นห้องลีกหรือว่าเล่นห้อง 10M 5M อะไรอ่ะ ผมใช้ตัวเซียร่าเข้าไปเล่นอ่ะ บางครั้งมันก็ออกนะ แต่ถ้าเกมมันอวยผมเนี่ย 2% มันก็มีโอกาสติดนะครับผมว่าใครที่ยัดอัญมณีไปอ่ะแล้วเป็น 2% หรือ 3% อ่ะที่จริงมันมีโอกาสติดนะแต่มันขึ้นอยู่ว่าเกมอ่ะมันอวยเราหรือเปล่าถ้าเกมถ้าเกิดมันโคตรฟุกอ่ะ ติดเลยเนี่ยก็ถือว่าดวงดีนะครับ โหถือว่าเกมยังอวยแล้วนะ บินด่วน 2% ออก โอ้โห ดีดีอ่ะ ก็ไว้เท่านี้กันนะครับสำหรับตะลุยห้อง ลีกนะครับแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็ เดี๋ยววันไหนว่างอีกผมก็จะมาเล่นอีกนะครับสำหรับ ตะลุยห้องลีกนะครับ นี่ถือว่ายังดวงดีนะ เจอคนไม่ค่อยโหดมาก เพราะว่าถ้าไปเจอคนโหดๆเนี่ย ผมอาจจะสู้ไม่ไหวอะ่ะ เพราะว่าจี้ผมก็ไม่ค่อยพร้อม ตัวละครผมก็ไม่ค่อยโหดนะครับ ก็ตามนี้เนาะ อ่ะ ก็ไว้เท่านี้กัน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ